มึงอยู่ในดิสไหนกันมึง stream ให้กูดูหน่อยดิ
เฮ้ยน้องถ้ามึงดูในดิสไม่ค่อยลุ้นนะเว้ย มันต้องปิดอ๋ออ๋อมันต้องปิดอ๋อมันจะลุ้นพร้อมกันโอเคโอเคโอเค
ดูที่ไหนไหมกูดูหน่อย
คุณพร้อมกันพี่ถ้าพี่แชร์จออ่ะ
ไอตีเปิดไปเท่าไหร่หมื่นหนึ่งเหรอกล่องอ่ะ
เปิด อะไรนะพี่
กล่อง
โอ้กล่องนี่ซื้อมาโอ้โหหลายพันพี่แล้วก็ประมาณหมื่นหนึ่งอะบวกลบ แต่ได้กำไร ได้กำไรได้ได้แดงมาสอง
จะเปิดแล้วบอกเลยนะเดี๋ยวผมจะได้ส่องดูพี่เปิดกล่องอยู่
เออเออเออถูกถูก
จะเปิดแล้วบอก
เอายังไงพี่ตีรอพี่แยกนานแล้วเนี่ย
กูอยากได้มันหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมันจะไฟหรือหวีเนี่ยไอ้สัตว์
ยกมาเป็น
หวีไม่ได้ไอ้เหี้ยหวีเซ็ตผมปะเนี่ย
เหมือนหวีเลยเนี่ย เฮ้ยพี่ตีเอาดี
เหี้ยของมีสองล้านได้ไปสัตว์
มึงเปิดกล่องเท่าไหร่เนี่ยไอ้ตี
ร้อยสามสิบดอลลาร์
ขอให้มึงได้ปักฉลามแล้วกัน
เฮ้ยเห็นพี่ตูนไปนั่งบวกอะไรอยู่ไม่ใช่หรอพี่ซื้อ เอ เค หรอพี่ตูน
ซื้อมีดกับปืนมา
ซื้อเท่าไหร่พี่
ไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
เจ็บคอ
ไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผ่าตัดหมา
เออ
ขอไม่ใช่ผ่าตัดหมา
แล้วก็ผ่าตัดหมานี่มันเกิดมาเพื่อมึงด้วย
หลุดพ้นมันมาแล้วแล้วจะไม่กลับไปเอง
กดไปดิ
ทำอะไรสามเฮ้ยเฮ้ย
มาดิไป
ไอ้ตา
หลามไปเว้ยตีเว้ยปักหลามไป
เฮ้ย
เฮ้ยสีนี้เลยสีนี่สีสีนี้เลยดิด้านขวาเห็นป่ะสีเขียวเนี่ยด้านขวาเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ห้าร้อยดอลลาร์ขั้นต่ำ
เองมาแล้วสัตว์เฮ้ย
ปากหลามแน่นอน
แค่นั้นแหละไอ้เฮียกูขอเล่มเนี้ยแต่ขอมีหวีมีแหว่งด้วย
ความความเงียบดังที่สุดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเลเวลห้าว่ะ
โอ้โห
โคตรโหดเลยเลเวลห้า
เฮ้ยเลเวลมัน up หรือเปล่าเลเวลมัน up
ไม่อันอันแพงนี่เต็มเลเวลแปดสิบไอ้ตีได้เลเวลห้ามา
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไปไวนะ
เฮ้ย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 
แดง
ไม่มีน้ำใจเลยพี่ตี
มาแล้ว
ไม่มีน้ำใจเลยเหรอพี่
เฮ้ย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 ด็อปเปอร์ด็อปเปอร์
เฮ้ย
ด็อปเปอร์
เฮ้ย
ด็อปเปอร์
เฮ้ย
ไม่ใช่ดามาคัสตัวดีอะดามาคัส
ด็อปเปอร์
ด็อปเปอร์
ด็อปเปอร์มันต้องอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
ด็อปเปอร์
ตัวต่อไปเป็น
ใช่อันเนี้ยอะไรรู้ป่ะด็อกที่หวีขนหมา
ถ้าตัวต่อไปเป็น R จบเลย ดี อาร์
ถ้าตัวต่อไปเป็น A จบเลย
ดี อาร์ นี่ดีไม่ได้ฝัน
ด็อปเปอร์ ดี
เฮ้ย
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 คำว่าด็อปเปอร์อยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยนี่มันดามาคัสตัว A ตัว A ตัว A ตัว A
เฮ้ยยู
เฮ้ย
ดุปเปอร์ ดุปเปอร์
เฮ้ย
เไป
มีที่ไหนอะดู
อุ้ยตัวเอดาวเตอร์
เฮ้ยมึงส่องมีดเขาบอกกันดิมึงส่องมีดก่อนดิ
ดียูเหรอ
มึงขอบมีดก่อนดิ
ดูเหรอ
ดูโอเปล่า
เฮ้ยดู
ดูเอลดูเอล
ไม่ชกไม่ชก
มีชก
มีชกมีชก
โอ้โหมีชกเออมีชกพี่
เฮ้ยมีชกแพงนะพี่เป็นหมื่นนะ
มีชกมียูชก
โอ้
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มีดเปล่าอันนี้แค่ได้ level up
ไม่ใช่พี่ตี
ได้ level up
โอ้ยสัตว์ตกใจ ไอ้เหี้ยเม็ดนี้ไม่มีนี่หว่าไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเลทนี้ไม่มีนี่หว่ากูงงไอ้สัตว์ดูเอล
พี่ตีได้
กูดูมี ใช่หรอ
เออพี่พี่ได้เอาปิดปิดข้างบนแล้วเปิดแค่คำว่าเก็ตพอ
ไม่มันก็พับเว็บอยู่ดี
เออมันก็พับเว็บ
มันต้องเสียงแล้วนะตีว่ามันคืออะไรอ่ะมันไม่ทันอ่ะ
กดก็เห็นเลยกดก็เห็นไม่ได้พอมันกดข้างล่างมันก็หน้านั้นมันขึ้นเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยทองทองนี่ติดแล้วนี่เชื่อกูป่ะ
ไม่มี
ไม่ใช่
ทองทองจริงไอ้เหี้ย
ของใคร
โอ้ยนี่ไงรอ
เฮ้ย
ใครก็ไม่รู้พี่ตี
ไม่ใช่
รอรออะไรอ่ะ
รออะไร
เหมือนเหมือนจะไล่
กูบอกเลยอันนี้เข็มแน่นอนเข็มแน่
แต่เหมือนจะไล่ทหารนะผมดูอะไรอ่ะ
เอา
เอา
ต้องมาดูในกระเป๋าแล้วพี่กด
เอาร้อยดอล
เนี่ยร้อยดอล
โอ้มา
ๆผ่าตัดหมา
แต่ว่า
หนีไม่พ้น
ผ่าตัดหมา
พ่อมึงไงไอ้เหี้ยไอ้ชาติหมา
เฮ้ยต้องต้องอัปเกรด
อย่างกูเนี่ย
เอาเกต
อัปเกรด
แม่งเพิ่งพูดกับแม่งไปหยกๆไอ้เหี้ย
อัปเกรด
คนอย่างกูเนี่ยไอ้สัตว์ไม่อยากได้
เออเออเออขอสวยๆขอสวยๆเลย
เฮ้ยสไนมึงยังไม่มีนะตี
ตัวสวยๆเลยพี่ตีตัวสวยๆตัวสวย
ไอ้ตีกูว่ามึงต้องเรียนสัตวแพทย์แล้วได้มีดนี้บ่อยๆอ่ะ
อยากได้ถุงมือแบบเต็มมือว่ะ
เออดี
โอ้ย
กูหน่อยว่าโอ้ย
เปอร์เซ็นต์สูงนะ
ไม่เอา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 เล่นเยอะเด็กน้อยเล่นไอ้สัตว์
เออเออเออจริงจริง
เออว่ะ
เอ้ยกูถามหน่อยดิ
ต้องหน่อย
ไอ้ตีมันเป็นเหี้ยอะไรวะวันนี้มันดูรวยๆไงวะ
เออจริงพี่
มันบ้าละไง
ถูกหวยเหรอถูกหวยเขมรมาปะเนี่ย
เฮ้ยถุงมือสีเขียว
เอาเด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดี
เฮ้ยตีหกสิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
ไอ้เขียวนี้ดีกว่า
เฮ้ยอันนี้พี่ตีเขาเล่นกันพี่อันนี้แหละ
บ้าจัดเลยนะพี่
เขียวล่างสวยกว่าแค่นั้นแหละ
บ้าเลยนะ
ตีมึงเชื่อพี่ไหมต้องห้าสิบห้าสิบเว้ยแบบนี้มันกระจอกเกินเว้ย
พี่
เออ
ใช่ห้าสิบสามห้าสิบสี่ดีกว่าพี่ตี
วัดใจอะพี่
วัดใจ
เยอะไปเยอะไปไม่ได้ชัวร์เปอร์เซ็นต์หลอก
ใช่เปอร์เซ็นต์หลอกเหมือนกูอ่ะห้าสิบห้าสิบสี่สิบเก้ากูยังทำมาแล้วเลย
ตกลงนี่มันรวยอะไรมาวะเนี่ย
หวยเขมรพี่ผมว่า
เออเฮียตั้งแต่รวยนี่ทำตัวแปลกๆนะไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยโห
เฮ้ย
ห้าสิบเลย
โอ้อันนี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 ้เปอร์เซ็นต์ได้เยอะเนี่ย
อันนี้เปอร์เซ็นต์สวยจัด
ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนพี่ตี
ดูสีถุงมือกับสีสีมีด
บ้าบอนะพี่
มีดนั่นด้ามไม้หรือเปล่าวะมึงดูดีๆดิ
ปฐมบทแห่งการ
เฮ้ย
กด item
เฮ้ย
ล้มมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามแสนครั้ง
เฮ้ย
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 ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามแสนหนึ่ง
ครั้งนี้ ครั้งสุดท้ายของเขา
เฮ้ย
อ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ย
พี่ตี
พร้อมหรือยัง
เอ้ยไปเลย
พร้อมพิมพ์พร้อมพาน
หัวทิ่มแน่นอน
หัวใจหน่อย
แต่ก็ออกขวาบน
ไอ้น้องไอ้พี่ตูนพี่ไอ้ตอนตอนนั้นอะถุง
พี่ตีมันมีสลับได้ด้วย
ถุงมือพี่มันอะไรนะกูอะไรจัด
เฮ้ย
ที่มา
อีกแล้วช็อตนี้มาอีกแล้วช็อตนี้มาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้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 
เลยไปไกลเลย
มันออกขั้วตรงข้ามเลยพี่ตี
เบรก
พี่ตีมันออกขั้วตรงข้าม
เบรกไม่ได้เลยพี่มาแรงเกิน
เบรกแม่งแตก
ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนี้นี่ลำบากหมามากแล้วต่อไปหมาที่ไหนเจ้าอะไรผ่าตัดหมาวะเนี่ย
มันออกขั้วตรงข้าม
เฮีย โคนไหลไอ้เหี้ย
เกินโคตรหมดไอ้เหี้ย
เขาหายไปไหนอ่ะเขาอยู่วะเขายังอยู่วะ
ปฐมบทไอ้สัตว์
เขายังอยู่วะ
เขาหายไปไหนอะ
ปฐมบท กูอย่างชอบเลยสัตว์
ช็อตเดียววันนั้นเลย
แบบเดียวกันเลย
ไอ้เหี้ยเดียวจาวูชิบหาย เหมือนเคยเห็นภาพนี้ที่ไหนมาก่อน
วันนั้นก็จะตายนี่แหละพูดพูดอยู่แล้วกดเลยไอ้สัส
คนแบบ
นี่เขาเปิดมากี่กล่องแล้วเนี่ยวันนี้เขาเปิดมากี่กล่อง
แบบนี้เบอร์ก็
เขาเปิดเขาเปิดในกล่องแรกพี่แต่เขาเปิดในเกมมายี่สิบห้ากล่องละ
เผลอจัดอะ
หลังมันจะไม่ได้ตอนเบื่อละ พอ
เต๋ต้องมาอีก
อีกรอบอีกรอบผมว่าอีกรอบผมว่าได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอะพี่
คนเรามายอมแพ้อะไรง่ายๆวะ
พี่เติมกล่องอะไรไปนะพี่พี่เปิดเว็บอะไรนะ
เมื่อวานเมื่อวานอ๋อเว็บไอ้นั่นอะไรวะฟาร์ม skin ปะ
เปิดเว็บกูอ่ะดีตีกูคิดว่านะ
อันไหนที่ได้มันก็ดีหมดอะไอ้สัตว์
ไม่มาแล้วพี่แบบนี้กลับมาแล้วเหรอพี่ตี
แต่เปิดเว็บไอ้เหี้ยนั่นไหนไอ้เหี้ยแม่งหลอกแดก
กูกลับมาตายลัง
เอาอีกแล้ว
ได้เฮียตีวันนั้นให้กู battle ไปเป็นร้อยเหรียญเลยสัตว์ไม่ได้เฮียอะไรสักอย่าง
กูอยากได้ถุงมือ
เฮ้ย
กูคิดแค่นี้ ว่าครั้งนี้กูได้ถุงมือ
ป้านะพี่
ร้อยสิบเก้าใช่ปะจุดเก้าเก้าปะวะ
ไอ้ตีเมื่อกี้เว็บที่มึงเปิดเมื่อกี้เว็บอะไรนะ
เว็บอ่า Open Case พี่
นี่ไงกูกดเข้ามาในเว็บเขาเขากำลังจุดพลุอะไรเนี่ยฉลองอะไรกัน
ไปมาเลยนะเนี่ยลูกบ้านลูกบ้านลูกนี้มาอีกแล้วนะอ้อนลูกบ้านพี่ตีมาอีกแล้วนะ ลูกบ้านถุงมือเนี่ย
ด้วยจัดอะมึงดูดิไอออนมึงดูดิแต่ตัดแต่ตัดอย่างเดียวอะมึงดูดิแต่ตัดเงินผ่านอย่างเดียวอะ
กีตาร์ลาก่อนลูกรัก
เฮีย ด้วยจัดอะ
ก็บอกไม่ต้อง
กูเล่นเคาน์เตอร์ทุกเช้า
ซื้อยาบ้าก็ดีดเหมือนกันในสัตว์
กู อะเล่นเล่น เล่นเล่นเคาน์เตอร์ทุกเช้าไอ้สัตว์กูไม่ได้เล่นกีตาร์แค่นั้นแหละ
จริงพี่
เออ
ตอนนี้เหลือแต่ปิ๊กอะ
ปิ๊กก็ซื้อไม่ได้ด้วยตอนนี้ไอ้เหี้ยดูตังค์อะ
มีของลูกคนเล็กกูอยู่เดี๋ยวกูส่งไปให้
โอ้โหแดงไปบื้อเลยเหี้ย
แล้วกูไม่นี่นะไม่อัปเกรดแล้วนะน้องเปิดเลยได้ก็ได้
ว่าดิ
ถ้ามีดผ่าตัดอีกอะพี่
เหนื่อยไม่ไหว
ตัดหมาเหรอ
ถ้าผ่าตัดมาอีกอะพี่ตี
เหนื่อยชิบหาย
ถ้าผ่าตัดหมาอีกมึงต้องสมัครแล้วนะ
ไม่ไม่ลุ้นแล้วนะดูก็ดูไปเลย
เออเออจริง
โอเคโอเค
เฮ้ย
เวลา
พี่
ว่ารอบนี้ของดีแน่นอนอ่ะ มึงเติมเท่าไหร่นะ กล่องนี้กี่เหรียญ
เฮ้ยถุงมือ
เฮ้ย
อ๋อกล่องนี้ร้อยสิบเก้าเหรียญ
สี่พัน
ไม่ลุ้นไม่ลุ้นไม่ลุ้นช็อตนี้
ไม่
ไม่ลุ้นแล้วไม่มีอะไรลุ้นรอบตอนเนี้ย
อย่าง
พี่ตีตอน
ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมียี่สิบเหรียญ
แบบมีอะไรจะเสียแล้วนะ
ถุงมือรับทุเรียนอ่ะเดี๋ยวเฟดเฟดเฟดตีเฟดเฟดเฟดเอาเฟดมาแปดพัน
นึกพี่นึกว่าไอ้ถุงมือที่เขาจับทุเรียนอะที่เขา
นี่แหละ ปล่อยตีนี่แหละได้มาข้างเดียวด้วย